สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว bomb crypto ทุกคนนะครับ ห่างหายไปซะนานเนาะพี่โจ๊กเนาะประมาณสักเกือบเกือบเดือนเนาะยี่สิบกว่าวัน ก็ทิ้งระยะไปนิดนึงพอดี ไปบวชมาเนาะก็ มาอัปเดตสถานการณ์รายวันของ bomb crypto ไม่ใช่สี่รายเดือนแล้วเนาะให้เพื่อนๆฟังกันเพราะว่า พอดีล่าสุดเนี่ยเพิ่งกลับมาเห็นในวิดีโอเนี่ย ตัวล่าสุดของพี่โจ๊กเลยที่เป็นบอกว่าสรุปสิบวันที่ผ่านมาเมื่อตอนประมาณสักเดือน ปลายเดือนตุลาเนาะเนี่ยยี่สิบเจ็ดตุลา เอ่อเพื่อนรู้สึกจะเป็นที่สนใจของเพื่อนๆกันมากเลยเนาะดูกันไปเป็นหมื่นครั้งเลย ก็ณวันนั้นกับวันนี้ต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ อย่างแรกเลยเอ่อการเล่น การเล่น ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมๆอยู่เนาะ interface เนี่ยก่อนที่พี่โจจะปิดไปก่อนที่จะไม่อยู่ไปเดือนที่แล้วเนาะกับเดือนนี้ interface ก็ก็เหมือนเหมือนเดิมนะ อ่า ก็ยังก็ยังเหมือนเหมือนเดิมมีระบบอัปเกรดขึ้นมาเหมือนที่พี่โจเคยรีวิวให้นะ ตอนนี้บ้านล่าสุดบ้านก็ก็เต็มแล้วตัวบ้านที่เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนี่ก็เต็มแล้วเนาะเห็นป่ะเหลือศูนย์แล้วตอนนี้เพื่อนๆจะซื้อบ้านเนี่ยต้องซื้อที่ สองพันสี่ร้อย ขึ้นไปแล้ว นะอันนี้ก็คือระบบซื้อขาย interface รวมๆยังเหมือนเดิม มันจะต่างจากเดิมก็ตรงที่ว่าคนเล่นจะเยอะขึ้นเนาะทีนี้มาดูสถานการณ์นิดนึงอ่าหน้าจอหน้าจอ interface เขาเปลี่ยนไปเนาะเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อวานนี้เอง ก็เข้าใจว่าคงจะเตรียมรับอะไรใหม่ๆขึ้นมา เอาละ นอกจากเรื่องของการเล่นแล้วเรื่องของเหรียญรายวันอย่างพี่โจ้สังเกตมา สองสาม วันแล้วแต่ช่วงนี้พอดีเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหานิดนึง เอ่อ แลดูเหมือนว่าเหรียญที่ได้จะลดลงนิดนึงนะอย่างวันนี้พี่โจ้ได้เนี่ยสองวันมาแล้วได้ไม่ถึงสิบเหรียญเลยก่อนที่ปิดไปเนี่ยได้ประมาณสักวันละประมาณสิบเหรียญ แต่แต่ก็ไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆก็ประมาณสักวันละแปดเหรียญหรือ ประมาณแปดถึงสิบแปดเหรียญนั่นแหละแถวๆนี้ไม่ได้น้อยกว่านี้แหละแต่รู้สึกเหมือนกับว่า ฮีโร่อะเลือดจะ regen ไวขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะรู้สึกเหมือนเหมือนเร็วขึ้นจากเมื่อก่อนเนี้ย พี่จะมีอยู่ตัวหนึ่งตัวแร เนี่ยตัวเนี้ยตัวน้องกบส้มเนี่ยทิ้งสมมุตินอนปิดตอนประมาณสักสี่ทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้หกโมงขึ้นมานางก็ยังไม่เต็มเลยนะ แต่ปัจจุบันเนี้ยตื่นขึ้นมาก็เต็มแล้วปิดปิดเท่าเดิมก็เต็มแล้วเขาจะมีพลังมีเกจบอกขึ้นมาด้วยนะที่พี่โจเห็นความเปลี่ยนแปลงนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาปรับเรื่องเลือดกับปรับเรื่องอัตราการวิ่งหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้รู้สึกว่าเหรียญมันได้น้อยลงไปนิดนึงแต่นิดเดียวก็ตีสักลบไปประมาณสักเหรียญหนึ่งประมาณนี้ แต่นัยยะที่สำคัญรอบนี้นะที่พี่โจคาดว่าเพื่อนๆ สนใจกันมากคือมูลค่าของเหรียญเนาะ นี่อย่างปัจจุบันเนี่ย เข้ามาดูย้อนหลังใน Coin Market นะ เห็นป่ะ มันเหรียญมันขึ้นไปถึง ห้า นะ ช่วงตอนที่เราเราก็ตามกันมายาวในวิดีโอเนาะ ช่วงประมาณสัก ที่เขาตกหนักๆเลยช่วงนั้นนะก่อนที่เขาจะขยายเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ช่วงนั้นเหรียญมันอยู่ประมาณสัก เนี่ยประมาณสักหนึ่งกว่าๆเอง เห็นไหมเนี่ย จริงๆลงไปถึงศูนย์กว่าๆยังมีเลยนะ เห็นป่ะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เนี่ย แล้วพอ พอ ช่วงที่เซิร์ฟเวอร์เขาเริ่มนิ่งเนี่ยก่อนที่ก่อนก่อนเดือนพฤศจิกาเนี่ย เหรียญเขาไต่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้พี่โจย้อนหลังสามเดือนนะ จะเห็นว่าตั้งแต่เกมเขาเปิดเลยแหละ มันจะมี peak อยู่ช่วงนึงแล้วก็ down มาหมดเลย พี่โจเข้าแถวๆนี้ประมาณสิบกว่าๆเนี่ยเหรียญจะอยู่ราคาสักสองจุดสองจุดเก้าแถวๆนี้ แล้วก็ down มาเลย ถ้าเพื่อนๆจำได้จะมีช่วงหนึ่งที่เซิร์ฟเวอร์เขาเละเทะมาก เข้าไม่ได้ปิดแทบทุกวัน เหรียญก็ราคาตกมากเนี่ยคือช่วงสีแดงที่เห็นตรงนี้เนาะ ต่ำสุดก็คือศูนย์กว่าๆไม่ถึงหนึ่งเหรียญนะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ซึ่งตอนนั้นนะซื้อตัวสิบห้าตัวใช้เงินแค่ สี่ห้าพัน บาทเองนะ แต่ปัจจุบันเนี่ย จากวันนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าไม่ทันเนี่ยณวันนี้มันขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยนะ มันจะมีช่วงช่วงนิ่งๆนิดนึง จากนั้นก็คือพุ่งเลย ยิ่งยิ่งความเป็น Metaverse มานะทำให้เหรียญกระแสเกมมันขึ้นกันหมด แล้วประกอบกับเกม bomb crypto เขาเริ่มนิ่งแล้ว ตอนนี้ปัจจุบันเหรียญเขาเคย peak ขึ้นไปถึงเจ็ดเลยนะ ตอนนี้ก็สวิงสวิงอยู่แถวๆนี้ห้าบ้างหกบ้างเจ็ดบ้างแล้วแต่ช่วง มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคิดจะเล่น อ่ะเดี๋ยวพี่จะจะคำนวณให้ดูคร่าวๆเนาะ สมมติเหรียญอยู่ที่หกอ่ะเฉลี่ยนะ เหรียญอยู่ที่หก หกเหรียญ ถ้าเราคิดจะเล่นหกเหรียญเราต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ Bcoin ถูกไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ Bcoin เหรียญหนึ่งก็คือหก ยู เอส ดี ตอนนี้ราคา ยู เอส ดี น่าจะประมาณ ตีไปเลยนะสามสิบสี่คูณสักสาม สามสิบสามก็ได้อะ คูณสามสิบสาม สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแล้วนะ ก็คือสิบห้าตัวเนี่ยใช้ถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วเราได้คืนวันละ สิบเหรียญสมมติกลมๆนะแปดถึงสิบเหรียญตอนนี้อย่างที่พี่โจ๊กบอกคือว่าเราได้ตัวของพี่โจ๊กนี่มีตัว มีตัว rare อยู่ สองตัวเนาะมีตัว rare อยู่สองตัว rare อยู่สองตัวเนี่ยน้องเขียวสองตัวแล้วก็มี super rare อยู่ตัวหนึ่งที่เหลือก็คือ common รวด ถ้าอารมณ์ประมาณนี้ได้ประมาณสักตีสักแปดเหรียญนะตีตีน้อยๆไปสักแปดเหรียญถึงสิบเหรียญเนาะถ้าเพื่อนๆขยันเปิดแบบสิบเหรียญได้พี่โจ๊กแบบลืมบ้างอะไรบ้างช่วงหลังๆคือมันคืนทุนหมดแล้วไง ก็เลยไม่ได้รีบเปิดละ เมื่อกี้เราใช้ทุน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เนาะ ถ้าสมมุติเราเปิดได้วันละตีสักสิบเหรียญเลยขยันขยันมากๆวันละสิบเหรียญ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญที่เราจะได้ลงในการลงไปเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาสิบห้าวันเหมือนกัน สิบ สิบห้าวัน ฉะนั้นเราเพราะเราได้มาเป็นเหรียญ Bcoin ถูกไหม เราอาจจะต้องมานั่งดูกันแล้วแหละว่า Bcoin เนี่ยเขาจะนิ่งตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหน ถ้าเกิดเขาตกลงไปอยู่ที่ base เขาเหมือนเดิมก็คือสัก สักสามเหรียญอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าจะดูเฉลี่ยนะคือ base เขาอยู่แถวๆเนี้ยสามเหรียญเนี่ยช่วงนี้ไม่แน่ใจว่ากระแสอะไรเขาปั่นขึ้นไงแต่ถ้าเขาไม่ลงเลย ก็ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงเพราะอย่าลืมว่านี่มันช่วงเวลาแค่สิบกว่าวันเองนะ สิบกว่าวันเพื่อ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 นๆซื้อตอนนี้เพื่อนๆเข้าที่หกเหรียญใช้เงินที่สองหมื่นเก้าเมื่อกี้ที่พี่จะให้ดูนะใช้เงินที่ เนี่ยใช้เงินที่สองหมื่นเก้า เกือบสามหมื่นนะตีซะสองหมื่นตีซะสามหมื่นไปเลยก็ได้กลมๆนะใช้สามหมื่น แล้วเราได้คืนวันละแปดเราเราเราได้สมมตินะตอนนั้นเนี่ยเราเราได้มาสิบวันอะเราเล่นสิบวันเราได้มาร้อยห้าสิบเหรียญอะตีให้ยี่สิบวันก็ได้ร้อยแต่ตอนนั้นยี่สิบวันข้างหน้าเนี่ย เราไม่รู้ว่าเหรียญจะเท่าไหร่ สมมติเหรียญตกมาที่สาม คูณสาม แปลว่าเพื่อนๆจะได้สี่ร้อยห้าสิบ ถูกไหมจากเดิมที่ ที่ เราคิดเอาไว้ที่เก้าร้อยถูกป่ะ สี่ร้อยห้าสิบ แปลว่าเรายังไม่ถึงเก้าร้อยเลยเพราะทุนที่เราใช้คือเก้าร้อย แปลว่าแทนการที่เราจะเล่นสิบวัน เราก็จะกลายเป็นยี่สิบวันแทน ซึ่งก็ถามว่ามันยัง มันยังได้อยู่ไหมพี่โจว่ามองว่ามันก็ได้นะเพราะเราคือตอนนี้มันขึ้นลงกับเหรียญ Bcoin แล้วแหละแต่อย่างว่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราเปิดได้วันละสิบเหรียญเนี่ยอ่ะพี่โจคิดให้ดูคร่าวๆตอนเนี้ย เราได้วันละสิบเนาะเราได้วันละสิบเหรียญสิบเหรียญเนี่ยถ้าเราเปิดทุกวันสิบ สิบห้าวันเราก็ได้ละห้าสิบเหรียญถูกป่ะ ร้อยห้าสิบวันปุ๊บตอนนั้นเหรียญตกไปสามเป็นสาม ยู เอส คูณสามก็สี่ร้อยห้าสิบเหรียญแต่ทุนของเรามันคือเก้าร้อยไง ทุนเรามันคือเก้าร้อย ซึ่งตอนนั้นตอนณตอนนี้ที่เราใช้เงินเก้าร้อยซื้อเนี่ยเราใช้ เอ่อเราเราตอนเราคิดที่หกเนาะเราคิดที่หกคือค่อนข้างค่อนข้างพีคระดับหนึ่งแล้วแหละ แปลว่าถ้าเราจะกลับไปที่เก้าร้อยได้เราก็คือคูณสองเท่าจากสิบวันก็เป็นยี่สิบวันถูกไหม อ่าถ้างั้นพี่โจมองว่าเข้าตอนนี้มันยังเป็นไปได้อยู่ระดับหนึ่งยังเป็นไปได้อยู่ก็คือ ไม่ถึงกับเสียหายมากเพราะเฉลี่ยแล้วเกมอะ return เนี่ยในการเล่นนะถ้าเราคิดว่าเราเอาสนุกเราเล่นเพลินๆเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เบื่อหน่ายไปกับมันมากแล้วมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะก็แค่มานั่งเปิดกับมันเนี่ย เดือนหนึ่งอ่ะคืนทุนพี่โจก็เป็นไปได้นะแต่ถ้าณตอนนั้นสมมติกลับกันเพื่อนๆเข้าไปเล่น เข้าไปเล่นเนาะสิบห้าวันถูกไหมสิบวันสิบวันเราได้ร้อยห้าสิบเหรียญแล้ว แต่ตอนนั้นเหรียญเกิดขึ้นไปที่สิบ จากหกนะอาจจะขึ้นไปที่สิบคูณสิบ เพื่อนๆได้พันห้าแล้วนะสิบวันได้พันห้า พันห้าคูณสามสิบสามอ่ะให้ตัวเลขเท่าเดิมเลย จากเงินที่เราลงทุนไปสองหมื่นเก้าเนี่ย สองเก้าห้าสองเก้าเจ็ดร้อยเนาะเมื่อกี้เนาะ ก็เหลือก็กำไรมาแล้วหมื่นเก้า อันนี้พี่โจ๊กพยายามให้เห็นว่า วันนี้ที่จะมาสรุปให้ฟังก็คือว่าณวันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะ ไม่ได้ชักชวนให้เพื่อนๆเข้ามาลงทุนในเกมพวกนี้แต่อย่างใดพี่โจไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเกมนะ เพราะส่วนตัวพี่โจเองเนี่ย บอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เกมนี้ก่อนที่จะไปบวชเนี่ยก็ได้ทุนคืนกลับมาหมดแล้ว หมื่นห้าพัน พี่โจลงไป หมื่นห้าพัน ได้ทุนคืนมาแล้ว แล้วพอบวชเสร็จปุ๊บ พี่โจให้ให้ให้คนเล่นให้อ่ะนะ ก็เพิ่งจะถอนเงินไปอีกเมื่อวานหยกๆกว่าประมาณ สามหมื่น แปลว่าตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว สามหมื่น พี่โจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลย ใครจะเล่นเกมจะเฟลหรืออะไรก็ไม่มีปัญหานะ เพราะตอนนี้คือเอากำไรมาเล่นแล้ว ทุกๆวันคือคือเราเก็บดอกเก็บดอกเก็บดอกไปเรื่อยๆอย่างเดียว ฉะนั้นไม่ได้ชักชวนให้ใครมาเล่นนะ แค่มาบอกข้อเท็จจริงเฉยๆว่า สิบห้า ตัวพี่โจไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยสักตัวไปดูได้เลยนะ ไม่ได้ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย ทุกตัวแม้แต่ตัวดีที่สุดพี่โจก็ยังไปเลเวลหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็การเล่น ก็เปิดเล่นบ้างปิดบ้างชิวๆไปเรื่อยๆ ก็ได้ตกวันละ แปดถึงสิบ เหรียญ อันนี้ก็ยังปกติแปลว่าเขาไม่ได้ปรับรูปแบบเกมใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ตอนนี้คนเล่นเขาเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆไปดูใน Discord เนี่ย ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์อ่ะเดี๋ยวพี่โจให้เข้าไปดู status เซิร์ฟเวอร์นะ สมมติปิดไปก่อน กลับไปดู status เซิร์ฟเวอร์ใหม่ เซิร์ฟเวอร์เริ่มกลับมาเต็มอีกรอบนึงแล้ว แปลว่าเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟเวอร์ข้างบนเริ่ม full อีกรอบนึงแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าเขาอาจจะเข้ามาเผชิญชะตากรรมที่กำลังจะเห็นอีกรอบหนึ่งก็คือ login ยากแล้ว แต่นะตอนนี้ปัจจุบันยังง่ายอยู่นะ เห็นป่ะ เพื่อนๆเห็นยังง่ายอยู่ ถ้าคนมากกว่านี้อาจจะเกิดภาวะเดิมคือ login ยาก พอ login ยากปุ๊บคนก็จะเริ่มเท เหรียญก็จะตกลงมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆจะเข้าต้องหมั่นเล่น หมั่นแบบเก็บเหรียญให้ได้อย่างน้อยๆวันละสิบเหรียญน่ะ เพื่อให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ BCoin แล้วพยายามเอาออก เอาทุนออกมาให้ได้ พี่โจแนะนำนะ เอาทุนออกมาให้ได้ก่อนเราจะเล่นสบายใจขึ้น บางคนพี่โจเห็นเปิดไป หก หน้าต่าง สิบ หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่เลย รู้จักทุนที่เพื่อนๆมี แต่ว่าต้อง ต้อง มันคือเกมอะ เกมคือแปลว่าเราต้องเล่นเนาะ แปลว่าเราต้องเล่น เราต้องใส่ใจดูแลมันนิดนึง ถึงจะใช้เวลาไม่มากก็ต้องดู ส่วนบอท พี่โจไม่แนะ ไม่แนะนำให้ใช้บอทนะ เพราะว่า เอ่อ เท่าที่เห็นเนี่ย โดนแฮ็กกันไปเยอะพอสมควร คือแม้จะเป็นบอทที่คนไทยทำเอง หรือบอทต่างประเทศที่เขาซื้อขาดหรือซื้อรายเดือนอะไร เขาก็โดนกัน เลย ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดจะใช้บอทเนี่ย ไปศึกษาหาทางเขียนเองดีกว่า เพราะเราทำของเราเอง อันนี้น่าจะ safe กว่าเนาะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องช่องโหว่ในการแฮ็กเข้ามาแฮ็กบอทเราอีกทีแล้วกันนะ สรุปก็คือว่าไม่คิดอะไรมาก ไม่ได้คิดจะรวยมากมาย ก็เล่นมัน ไอ ดี เดียวแบบพี่โจ๊กนี่แหละ เล่นแบบเล่นชิวๆ เล่นมีสองคนเล่นแบ่งกันเล่นกับแฟนอะไรเงี้ย ใครไม่ว่างอีกคนเล่นแทนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ได้ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติเราคืนทุน เราก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันแล้ว ที่เหลือก็เป็นกำไรเป็นดอกเบี้ยสายหรือเราเรียกว่าสายฟาร์มอะเนาะทุกวันก็เก็บดอกเก็บดอกเก็บดอกไปได้มากได้น้อยก็ช่างมันเราไปหาเกมอื่นของเราเล่น ฉะนั้นบทสรุปส่งท้ายก็คือพี่โจ๊กมองว่า เท่าที่ฟังเท่าที่คำนวณให้ดูเมื่อกี้ณปัจจุบันนี้แม้จะเหรียญมีมูลค่าประมาณหกเหรียญ หกเหรียญเนาะเราใช้เงิน สามหมื่น ในการที่จะซื้อซึ่งยังก็ยังเหมือนตีเสมือนแอ็กซี่สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้เงินประมาณนี้ พี่โจ๊กมองว่ายังยังเข้าได้อยู่ก็คือ ก็คือ สามหมื่น บาทซื้อตัวสิบห้าตัวเก็บวันละสิบเหรียญสิบห้าวันคืนทุน ถ้าณตอนนั้นเหรียญมันลดก็กลายเป็นสามสิบวันคืนทุนอะไรอย่างเงี้ย ช้าหน่อยแต่ก็ยังไงก็น่าจะคืนทุนได้ก็เล่นไปเรื่อยๆที่เหลือแล้วก็พอเราคืนทุนแล้วเราก็เก็บเป็นดอกอะเนาะอันนี้เพื่อนๆไปพิจารณากันเองแต่คิดจะรวยแบบทางลัดเลยหรืออะไรเงี้ยพี่ว่าก็ยากอยู่ แต่ก็ยังรอลุ้นนะว่าเหรียญเขาจะขึ้นไหมเพราะช่วงนี้เกมนี้เขาเริ่มนิ่งแล้วจริงๆเล่นแล้วเขาเริ่มนิ่งแปลว่า พี่ยกมองว่ามันก็อาจจะมีโอกาสขึ้นถ้าเขายังขยายเซิร์ฟเวอร์นะ โอเคก็โดยสรุปความเห็นพี่โจ๊กมีประมาณนี้สำหรับเกม bomb crypto ประจำเดือนพฤศจิกายนวันที่สิบเก้าเนาะ แล้วถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายกว่านี้หรือเปลี่ยนแปลงเยอะๆหรือมันไม่หรือยังไงก็แล้วแต่พี่โจ๊กจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีเดือนหน้าว่ามันยังน่าเข้าอยู่ไหมเพราะว่าเพื่อนๆไปดูวิดีโอเก่าอ่ะมันมันมันล้าสมัยไปแล้วก็เลยมาทำล่าสุดให้ดูเนาะถ้ามาดูมาดูอันนี้ดีกว่า โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ